วันนี้นะคะแม่ก็อยากจะมาแชร์นะคะ ให้ลูกนอนเวลาให้ลูกนอนช่วงแรกเกิดเนาะ อ่าให้ลูกนอนยังไงเนาะ ก็แรกเกิดจนถึง หก เดือนเนี่ยเป็นอะไรที่ระวังมากๆค่ะทุกคน เวลาลูกนอนกลางวัน ลูกนอนกลางคืน แม่ก็จะเช็คการหายใจของลูกตลอดเวลาเลยนะคะ แล้ว ที่นี่นะคะที่อังกฤษเนาะ เอ็น เอช เอส หรือที่เรียกเราที่เราเรียกว่า เอ็น เอช เอส นะคะ เขาก็จะแนะนำให้ลูกนะคะนอนแยกกับพ่อแม่นะคะ จะไม่แนะนำให้ลูกให้นอน co co แบบ co sleep นะคะนอนกับ พ่อแม่สักเท่าไหร่นะเพราะว่าเกิดความเสี่ยงมากกว่าแยกนอนเนาะบางทีเนาะบางทีเราเหนื่อยๆแล้วหลับเนาะหรือเราละเมอ ก็เป็นไปได้มันก็ มันก็เกิดอันตรายกับลูกได้เนาะเออเพราะฉะนั้นนอนแยกก็จะปลอดภัยมากที่สุดนะคะ ในเตียงนอน ในเตียงนอนของลูกก็ไม่ควรมีผ้าห่ม ไม่ควรมีตุ๊กตา อะไรใด ๆ ทั้งสิ้นคือเป็นที่นอนเรียบเลยค่ะทุกคนเออนะคะ ที่นอนเรียบเขาถึงแนะนำให้แบบเป็นเป็นไม้เนาะเป็นไม้เป็นช่องๆนะคะ ไม่แนะนำให้แบบมีฟูกข้างรอบๆเนาะมันมันเสี่ยงต่อการหายใจของลูกนะคะเออประมาณนี้นะคะ ก็ พวกผ้าห่มพวก ของเล่นเนี้ยเวลาลูกหลับเนาะ ลูกก็จะแบบเอามือไปปิดหน้าปิดตาลูกก็ได้เออเนาะช่วงแรกเกิดถึง หก เดือนเนี้ยลูกก็ยังแบบพลิกตัวได้ไม่เยอะก็จะเหมือนแต่มือเขาจะไปเนาะเออมือเขาจะ เขาจะเคลื่อนย้ายมือซะมากกว่าเนาะเออแต่ว่าเขายังกลิ้งเขายังพลิกตัวยังไม่ได้เออประมาณนี้ก็จะใช้อ่า sleeping bag นอนนะคะเพราะว่าที่นี่อากาศหนาวเนาะ ถ้าเกิดผ้าห่มเขาก็มันก็อาจจะดิ้นออกหลุดได้นะคะ หลุดแล้วมาปิดหน้าปิดตาลูกได้ ขัดขวางการหายใจของลูกได้นะคะ เพราะฉะนั้น safe ที่สุดก็คือใช้ sleeping bag นะคะทุกคน มันจะมีแนะนำ temperature อยู่นะคะว่าควร ควร ช่วง room temperature เท่าไหร่ อุณหภูมิห้องนะคะเท่าไหร่ เราควรใส่เสื้อข้างในเท่าไหร่ประมาณนี้มันจะมีแนะนำบอกบอก คำแนะนำนะคะ เพราะว่าอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ช่วงอุณหภูมิห้องก็สำคัญนะคะ ที่นี่เขาแนะนำ สิบหกถึงยี่สิบ องศา กำลังดีกับลูกนะคะ ไม่ร้อนไปไม่หนาวไปนะคะ ก็ ในระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบ องศาเนี่ยเราควรแต่งตัวตัวให้ลูกยังไงเออนะคะ มันก็จะมีไกด์บอกนะคะ เวลาเราซื้อเสื้อผ้าเด็กมาซื้อ sleeping bag มา มันก็จะมีไกด์บอกว่าเออกี่องศาเราควรใส่เสื้อกี่ตัวกี่ตัวประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลยนะคะทุกคนเออแต่อยู่ที่ไทยก็อาจ ก็ใช้ได้นะคะลินว่าเออนะคะ แค่เอาปรับเช็คอุณหภูมิห้องนะคะ อย่างลินเทอร์โมมิเตอร์คือมีติดห้องนั่งเล่น ติดห้องนอนเลยนะคะ ว่าเราจะได้รู้เนาะอุณหภูมิไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไปสำหรับลูกนะคะสำคัญมากค่ะคุณแม่ แล้วก็ของเล่นนะคะไม่ควรมีในในเตียงนอนเออนะคะะเพราะว่าเนาะมันก็จะมาปิดหน้าปิดตาลูก ก่อเกิดเป็นสาเหตุเกิดอันตรายกับลูกได้นะคะ ช่วงเนี้ยทำไมถึงบอกว่า sleeping bag safe สุด คือมันมันใส่ตัวกับลูกเลยค่ะทุกคนเออนะคะ ลูกดิ้นยังไงก็ที่จริงก็ยังไม่ดิ้นหรอกค่ะทุกคนมันจะมีแขนแต่แขนมันจะโผล่สามารถโผล่ออกมาได้เออนะคะ ลูกก็จะได้ move แขนอ่าได้ปกติประมาณนี้นะคะะส่วนตัวของน้องน่ะยังอยู่ในอยู่ในถุงถุงนอนเนาะเออภาษาไทยบ้านเราเนาะถุงนอนเนาะเออเขาก็จะแบบร่างกายเขาก็ยังอุ่นอยู่เออประมาณเนี้ยเออก็เราก็พ่อแม่ก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเอ้ยจะตื่นมาแล้วลูกไม่ไม่ห่มผ้าเออนะคะเรนว่าสามารถที่ไทยก็สามารถใช้ sleeping bag ได้นะ ถ้าเกิดแบบเปิดแอร์ให้ลูกเออประมาณเนี้ยเนาะก็จะไม่ได้หนาวไปร้อนไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำไมถึงเป็นที่ราบนะ เพราะว่ากระดูกสันหลังลูกค่ะทุกคนเออสำคัญมากๆเลยช่วงเด็กนะ กระดูกสันหลังลูกยังอ่อนนะคะ อย่างเช่นนั่งคาร์ซีทก็เช่นกันนะคะ ควรที่จะไม่ให้เกิน สอง ชั่วโมงนะคะ เผื่อเดินทางไกลก็ควรที่จะพักเบรกเปลี่ยนเอาลูกออกจากคาร์ซีทนะคะสำคัญมากๆช่วงแรกเกิดแรกเกิดถึง หก เดือนเนี้ยนะคะ ทุกคนสำคัญมากๆเลยนะคะ กระดูกสันหลังลูกเนาะเออประมาณเนี้ยลินก็ไม่ให้ลูกนอนกับลินเลย มันมันเหมือนคือเข้าใจเข้าใจแม่เข้าใจว่าช่วงแรกๆเนี่ยคือลูกเขาจะนอนกับเรา ลูกเขาจะหลับกับเราง่ายซะมากกว่านอนที่เตียงนอนนะคะช่วงแรกๆคือลินต้องอุ้มลูกนอนนอนเออเพราะลูกหลับลินก็ไปนอนเตียงนอนเออประมาณเนี้ยนะคะมันก็จะมันจะมันจะแม่จะเหนื่อยช่วงแรกสักหน่อยซะมากกว่าประมาณเนี้ยเพราะว่าช่วงช่วงแรกๆลูกเขาคงเราชินกับการนอนอยู่ในท้องเราเนาะอุ่นๆประมาณเนี้ยลูกเขาก็จะหลับเวลาหลับกับหน้าอกเราเออมันจะทำให้อุ่นแล้วก็ได้ยินเสียงหัวใจเต้นนะคะ ทุกคนเออนะคะ ก็จะหลับง่ายจะขนาดโตนะคะ ก็ยังสังเกตได้ชัดเจนเลยค่ะว่า ลูกเวลาเขาไม่สบาย เขาจะชอบมากอดเราเออกอดเราแล้วทำให้เขารู้สึกดีขึ้นลินคิดว่าแบบนั้นนะเออนะแล้วก็เนาะที่ผ้าห่มผ้าห่ม คือไม่ไม่ควรของเล่นไม่ควรมีในเตียงนอนลูกเลยนะคะ แล้วก็ควรที่จะอยู่ในห้องเดียวช่วง หก เดือนแรกเนาะควรที่จะอยู่ในห้องเดียวกันกับเราเนาะเผื่ออะไรเกิดอะไรขึ้นเราจะได้ช่วยเหลือลูกได้ทันท่วงทีเราจะได้เช็คว่าลูกโอเคหรือเปล่าลินนะ เวลาลูกนอนกลางวันนอนเวลาหลับ ลินเช็คตลอดเลยค่ะทุกคนเออช่วง หก เดือนแรกเนี่ยผ่าน หก เดือนมาลูก ลูกเริ่มพลิกตัวได้แล้วค่ะทุกคนเออนะคะก็ก็จะนอนท่าแปลกประหลาดของเขาเออเป็น คือแล้วเขาก็จะเริ่มนอนคว่ำเออเอออีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกต้องนอนหงายทำไม เพราะว่าเสี่ยงกับการ หายใจของลูกค่ะทุกคนเออนะคะต้องนอนหงายคือท่าที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ ช่วง หก เดือนแรกนะนอนเอาลูกนอนหงายเออนะคะ ลูกก็จะแบบเออบางทีพ่อแม่ก็อาจจะหัวแบนเนาะก็กังวลลูกจะหัวแบนเกินไปหรือเปล่าแม่ก็เอาความ ปลอดภัยของลูกไว้ก่อนเออนะคะ เขาแนะนำมาทำยังไงแม่ก็ทำแบบนั้นเพราะเพื่อความปลอดภัยลูกเนาะเออช่วงแรกๆก็ต้องกอดลูกนอน ต้องอุ้มลูกนอนก็จะเหนื่อยนิดนึง พอหลับแล้วก็เอาไปนอนตรงเตียงนอนค่ะทุกคนเออนะคะ มันจะเป็นเฉพาะช่วงแบบแรก ๆนะคะ ทุกคนหลังจากนั้นลูกเขาก็หลับสบายเออนะคะ ช่วงน่าจะเป็นเดือนแรกมั้งเออนะคุยกันกับเพื่อนโอ้ยลูกไม่ไม่หลับที่นอนเลย เอาพอเอาลงนอนเขาก็จะตื่นเนาะเออก็จะเป็นประมาณนี้เออต้องห่อผ้าห่ออะไรแต่ วิลเลียมต้องใส่ถุงผ้า sleeping bag นะคะ นอนเพื่อความปลอดภัยด้วยประมาณนี้ แม่ก็จะทำแบบนี้นะคะ ทุกคนเออช่วง หก เดือนแรกเนาะสำคัญมากๆเลย แม่ก็อยากจะบอกต่อเนาะะนอนหงายคือสำคัญ ต่อความปลอดภัยของลูกคือความ ความปลอดภัยของลูกทั้งล้วนๆเลยค่ะทุกคนเออนะคะ ที่นี่เขาแนะนำเนาะที่อังกฤษเขาแนะนำที่นอนต้องเป็นที่ราบ ไม่ใช่เป็นแบบผ้านวมนะคะ เนาะ ก็ มาบอกต่อค่ะทุกคนนะคะ ก็บ๊ายบาย